สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนสบายดีเด้อ บ่ได้พบพ้อกันเทิงเนาะพี่น้องเนาะสบายดีปีใหม่ย้อนหลังเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ไปถ่ายคลิปอันพี่นางพี่น้องเอ้ยเพิ่นผูกแขนเนาะ ผูกแขนก็คือว่าเพิ่นแต่งงานหั้นแหละพี่น้อง ก็ยังบ่ได้จัดงานแต่งเป็นพิธีแค่อั่นจัดงานแบบว่าผูกแขนผูกข้อไม้ข้อมือแล้วอยู่นำกันไปก่อนเนาะ เพิ่นก็รุ่นราวคราวเดียว กันนั่นแหละแต่ว่าสิลื่นแม่พันธุ์ประมาณ สามสี่ปีนี่แหละ เพิ่นก็มีนามมีศักดิ์เป็นพี่นางเนาะเป็นพี่สะใภ้แต่ว่าส่วนอ้ายเพิ่นได้เสีย โดนแล้วนี่เพิ่นก็ได้สร้างครอบครัวใหม่เนาะไปไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าสิเป็นแนวใด บรรยากาศในงานเด้อพี่น้อง อันนี้ก็อันนี้ก็เพื่อนเจ้าสาวพี่น้องเพื่อนเจ้าสาว <laughs> เป็นได้ดีใจนำเจ้าสาวบ่เพื่อนเจ้าสาว
หนาวเลย
เก็บความสาวไว้สิบกว่าปีบ่ของการเริ่มสร้างครอบครัวใหม่บ่ บรรยากาศในงานเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ญาติพี่น้อง เพิ่นจัดแบบง่ายๆแบบน้อยๆแบบบ่ได้อิหยังมากมายเนาะ นี่ก็คืออยู่เทิงเรือนแม่พันธุ์ก็บ่ได้ขึ้นเบิ่ง ถ้าสัมภาษณ์เจ้าสาวอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบรรยากาศ ก็สิมีแต่ญาติพี่น้องมาเบิ่งมาร่วมงานกัน เตรียมแห่เคยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เออเออเอ้ยนุ้ยขอสิถ่ายเป็นพยานให้เด้อ <laughs> ว่าเพิ่นใส่ซองเท่าใด <laughs> ใส่หลายๆใส่หลายๆ <laughs> ได้อามีนี่ <laughs> จัดหนักๆ <laughs> ใส่ซองพี่น้องเอ้ยใส่ซอง
ฉันจ้องเลยได้หรือบ่ ฉันจ้องเคยได้
สำหรับประตูเงินประตูทองเนาะพี่น้อง
นี่แล้ว ได้ได้ได้ เดี๋ยวจ้อง นี่นี่ข้างเจ้านี่ นี่ข้างเจ้านี่จ้อง
ขอจักซองเลยนะโอ้ได้หลายซองอยู่เด้อ
อ้าวคนนี้คอยมึงใช่ในกูเดียวได้สอง
โพ่นโพ่น อันน่ะ บ่อามีใส่ซองข่อยอำแน่ได้ข่อยก็มีประตูนึงอยู่ได้ <laughs>
เพราะมันมาอยู่
เอาหลายๆซอง <laughs> คนแรกผู้ใส่ซองอยู่น้องเอ้ย
ตามบ่วงเลยนี่บ่เห็น
ใส่ซองใส่ซอง
หยังเดี๋ยวนี้นะ
เอาใส่ใส่ <laughs> สั่งให้ใส่ซองหลายๆ ใส่ใบแดงเลยเด้อ <laughs> ไอ้นุ้ยขอใบแดง <laughs> ฝ่ายเจ้าสาวสั่งให้ฝ่ายเจ้าบ่าวใส่ซองหลายๆพี่น้องเอ้ย สั่งเอาใบแดงเราอ่ะ บรรยากาศเทิงเฮือนให้พันตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ล้อมล้อมรู้สึกว่าสิหนาวได้มื้อนี้ เตรียมเคยพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวแต่งตัวให้เคย บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ อ่าโยโย่ไอ้จิ้วเป็นนามาแน่จักบาทดู โอ้โหเพื่อนเจ้าสาว ไอ้เจ้าฟังนะเขาเอาเบิดโลดมันต้องฮอด มันต้องฮอดมันลักประตู มาเด้อมาเด้อ ไปอยากม่วนมาทางเคยพี่เด้อพี่น้องเอ้ยมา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  สงสัยผู้เฒ่ายังบ่พอ ปิดเพลงอีกแล้ว ผู้เฒ่ายังบ่พอบ่เท่านั้นน่ะ ทั้งนี้ขึ้นแล้วได้นี่นะเคยน่ะ เออในจอกก็มีแล้ว อ้าวอ้าว เอา เพลงก็จะเป็นน้อยแต่เนาะแล้วนุ่น อ้าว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 เจ้าภาพจงเจริญ เพื่อนเจ้าสาวนี่ค่ะคุณพี่ลำยองบ่นี่เหรอ <laughs> ลำยอง ของปีใหม่บ่ฉลองปีใหม่ย้อนหลังเลยเนาะอ้าวโอ้ยม่วนแต่เด้ คักคักเอาเอาเอาย้อนย้อน คักคักเลยเออคักแล้วคักแล้ว ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปตัวเองนะไปเบิ่งอยู่ YouTube เด้อเด้อ โอ้ยซะก่อนอย่าไปลัก เคยบ่คนบ่หลาย เคยบ่คนบ่หลายพี่น้องเอ้ย แม่พันธุ์ก็เลยมาอยู่ฝ่ายเคยซะก่อน อ่ามอมเคยแล้วพี่น้อง มอมเคยแล้วเด้อ มาเด้อมาเด้อมาแห่เคย <laughs> เคยปลอมบ่เลยนะ เอาเอาอีแพ้เถินขยับขยื่นเถินเคยค่ะ เพลงมันรู้เปิดดังๆนะเพลงนะ เปิดดังๆนะเพลงน่ะ ไปพี่น้องแม่เคยเด้อ
อย่าไป อย่าไป
แห่เคยพี่น้อง พ่อเคย พอดมาพอดมาพอดงามๆเด้อ มาตาเราแท้ กองเชียร์พี่น้อง แดดซ่อง โอ้ประตูขึ้นมาหลายแต่บัดนี้นะ ป้า ดโต ประตูนี่นะเอาจักด้านนี่เอาจักด้านนี่นี่นะ ป้าดโต ประตูอันตรายนะประตูนี่นะขอไฟแดงเลยนะ ประตูลอยโอ้ เฮ้ยมาแล้วเด้อ อ้าวได้ซองแล้ว สองด่านสองด่าน ล้างตีนแล้วบ่ล้างแล้วบ่ อ้าวพี่น้องขึ้นเฮือนแล้วเด้อ จับเด้อ จับตีนสิล่างบ่ ซอกบ่ได้บ่ เอาแต่ซอกก็พอเลยเนาะบ่ต้องเอาเงินก็ยา ปั่นกันแล้ว ทางนี้ปั่นซองแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้นะ ได้ซองแล้วโอ้ยได้หลายแล้วพุ่น ได้บักหลายๆนึงเอาเงินแล้วซองไปคู่บ่ เออเด้อ พี่น้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวโทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อ ที่ไปเจ้าสาวเบิ่งย้อนหลังพี่น้องเลย เออ บรรยากาศ ในงานพี่น้องเอ้ย ผู้เสื้อขาวน่ะเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตายตายตายมาเฮ็ดกะลานคักระบาดนี้
ไปกันเด้อ มาบ้านผูกก่อนเอาสิถ่ายซะก่อน พี่น้องให้เพิ่นผูกแขนเพิ่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ